ฉ่ำคือกันจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า มาจากมันกินตำปูกันเล
เอา
ย
ตำปูกับตำกุ้งจ้ะพี่น้องจ้ามา
อืม
จวดๆไปใส่อีกล่ะ
เราจะไปกินของแม่
<laughs> ลูกก็บ่เป็นใจให้อีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะมา พาดพี่น้อง ตำกุ้ง ตำปูตัวใหญ่ๆใหญ่อีหลีอันนี้กุ้งเจ้าของเจ้าของนั้นซื้อตำปูมา พี่น้องพาด มา แซ่บๆนำกันจ้ะปุ้ยซื้อมาเด้อนี่จ้ะพี่น้องจ้ะว่าแม่นเจ้าของสั่งตำกุ้งบ่แม่นจ้ะมาฮอดเป็นตำปูพี่น้องห้วย จักแม่นสั่งเรียนผิดหรือว่า ร้านเพิ่นเล่าให้ผิด <laughs> พอดีเจ้าของมีกุ้งก็เลยใส่กุ้งเจ้าของนี่จ้ะพี่น้องอุ้ยปู ฉ่ำคือกันจ้ะพี่น้อง อืม อืมหวาน อืม ป๊าดลืมสอนมาติ ลืมมันแนวใด พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆฉ่ำๆกันเลยจ้ะ อืม อืม หวาน ได้ปะ โอ้ เบิ่งพี่น้อง ราด อืม ซื้อเอา ตำแซ่บกว่าเจ้าของตำอยู่ อืม กุ้งยังเสร็จแล้วพี่น้อง โอ้กุ้งเพราะว่าเราเฮ็ดปูเนี่ย อืม ขออนุญาตมือลุยด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ มันสุดจริงๆ อืม พี่น้อง นั่งเล่นละ นั่งคันรายการเมื่อกี้ก็เลยถ่ายเล่นละ
ไปค่ะพญานาคเล่นแล้วค่ะยังทา
พญานาคเล่นแล้ว
อยู่เด้อ ว่าจะเป็นสัตว์ไหน
อืม ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บหลายสาวปาไปเบิ่งหนังแล้วก็ไปเล่มต่อกันจ้ะพี่น้องจ้ะป้า เมนูมื้อนี้ก็แซ่บอีหลีจ้ะ แซ่บบ่ยังหมดขี้ดินย่านมาจ้ะตอนนี้เพิ่นขึ้นมากินน้ำพุ่นละจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปาก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้า สวัสดีจ้า